วัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลสกอร์สูงต่ำมาฝากแฟนๆกัน สาม คู่เช่นเคยนะครับเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เจอกับไฟร์บวร์กนะครับคู่นี้แนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับทั้ง สองทีมนั้นเพิ่งเล่นมาเมื่อกลางสัปดาห์ก็จริงนะครับแล้วก็ตกรอบมาด้วยกันทั้งคู่นะครับในฟุตบอลถ้วยเดฟเบโพคานะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งในลีกก็ต้องบอกว่าสถิติ head to head ของคู่นี้ปรากฏว่าไปดูสถิติ head to head การเจอกันนะครับ ปรากฏว่าใน หก นัดหลังสุดมีสกอร์สูงถึง ห้า นัดนะครับเพราะคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสออกสกอร์สูงเยอะนะครับ มีโอกาสที่จะยิงกันได้ทั้งสองฝั่ง คู่นี้ไปสกอร์สูงนะครับ มาถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ มี หนึ่ง คู่ที่
เล่นข้ามปีลุ้นข้ามปี สะสมรางวัลของคุณ ยิ่งเล่นมากยิ่งได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ไอโฟนเงินสดและอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท เล่นเลยที่
At B A A N T B.
น่าสนใจสกอร์สูงก็คือสเปอร์นะครับเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับปรากฏว่าคู่นี้ไปดูสถิติ head to head ปรากฏว่าเชลซีข่มมิดเลยนะครับเชลซีไม่แพ้ให้กับสเปอร์ สิบหก สิบเจ็ด นัดหลังเนี่ยแพ้เกมเดียวนะครับเพราะนั้นคู่นี้เชลซีค่อนข้างที่จะข่มพอสมควรนะครับแล้วก็คู่นี้ผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับเนื่องจากว่าเชลซีซีซั่นนี้เกมรุกดุนะครับพวก นิโคลัสแจ็กสันนะครับ เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงโคพาเมอร์นะครับในขณะที่สเปอร์เองนะครับวันนี้มีซนเฮืองมินเดยันคูลูเซฟกี้นะครับโดมิกโซลันกี้นะครับน่าที่จะยิงเชลซีได้เช่นเดียวกันเพราะคู่นี้ผมแนะนำให้ไปสกอร์สูงนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับที่แนะนำก็คือคู่อิปสวิชกับบอร์นมัธคู่นี้แนะนำให้ไปสกอร์ต่ำนะครับ อิปสวิชอาจจะได้เปรียบเล่นในบ้านแต่เป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างแย่นะครับยิงประตูได้ ค่อนข้างน้อยนะครับมีแค่ดีแลบก็สโมดิกเป็นสองผู้เล่นที่พอจะฝากความหวังได้นะครับนะที่บอร์นมัธเองดูทรงบอลดีกว่าแต่อย่างที่บอกนะครับบอร์นมัธเกมนอกบ้านก็ไม่ได้นิ่งมากนักนะครับเพราะนั้นคู่นี้ ผมแนะนำว่าสกอร์ต่ำน่าสนใจกว่านะครับเชื่อว่าโอกาสที่จะออกเสมอ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าบอร์นมัธเฉือน หนึ่งศูนย์ มีความเป็นไปได้สูงมันคู่นี้เชียร์สกอร์ต่ำนะครับฝากไว้สกอร์สูงก็คือคู่ฮอฟเฟนไฮม์กับไฟร์บวร์กนะครับแล้วก็สเปอร์เจอเชลซีนะครับส่วนสกอร์ต่ำไปคู่อิปสวิชเจอบอร์นมัธนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ